สวัสดีครับผม The Ranch ชาวฟาร์มปศุสัตว์เดี๋ยววันนี้พามาดูแม่วัวมุดลูกทะลักนะครับแม่วัวตัวนี้นะครับท้องได้แปดเดือนนะครับผมแล้วก็เขามุดลูกทะลักออกมานะครับผมมุดลูกทะลักเนี่ยมันเป็นปัญหาร้อยแปดนะครับผมซึ่ง สาเหตุหลักๆนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาดังนี้นะครับผม หนึ่งนะครับผมแม่วัวตัวนี้มีอายุเยอะนะครับผมทำให้มดลูกของเขาเนี่ยมีการหย่อนยานแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มดลูกทะลักนะครับผมสองนะครับแม่วัวตัวนี้นะครับผมขาด สารอาหารเช่นพวกแคลเซียมนะครับผมการที่ เราอยากให้แม่วัวของเราเนี่ยไม่ขาดแคลเซียมเราก็สมควรที่จะซื้อ เกลือก้อนนะครับผมมาไว้ให้แม่วัวของเรา เลียนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับผมข้อที่สามก็คือ วัวของเราได้รับการติดเชื้อในระบบลำไส้นะครับผมหรือว่าอาหารเป็นพิษนะครับผมทำให้วัวของเราเนี่ยมีอาการปวดแล้วก็เบ่งออกมานะครับผมส่วน ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานะครับผมก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับเราก็ดันมดลูกของเขาเข้าไปให้อยู่ใน ลักษณะปกติของเขานะครับผมแล้วก็เย็บบริเวณอวัยวะเพศไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้เขาเบ่งแล้วก็มดลูกของเขาทะลักออกมานะครับผม แล้วก็นะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับผม เขาคลอดเนี่ยนะฮะเราก็ควรที่จะปล่อยเขาออกนะครับผม ถ้าเราไม่ปล่อยเขาออกเนี่ยมันอาจจะเกิดครั้งที่สองหรือครั้งที่สามได้นะครับผมและนี่นะครับผมหลังจากที่ ผมดันเข้าไปแล้วก็เย็บบริเวณอวัยวะเพศไว้นะครับผมแล้วก็เราสังเกตให้ดีนะครับผมเวลาที่เขาจะคลอดลูกเนี่ยเราค่อย ตัดไหมที่เราเย็บไว้นะครับผมและนี่นะครับ คือเราจัดการเรียบร้อยนะครับผมไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นานนะครับผมอาจจะทำให้มดลูกของเขาเนี่ยแข็งตัวแล้วก็จะดันเข้าไปยากนะครับตัวนี้ผมเย็บไว้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ การจัดการ มดลูกทะลักในแม่วัวนะครับ